ตั้งทีเลือดเด้งเป็นฝูงเลย
อ๋อ
ถูก
แต่เราโกงกว่า
อ๋อ เราไม่ได้เอาไอ้วอลแข่งมาดิใช่ป่ะ
ถูก
โอ้
อ๋อเสียเปรียบอย่างงี้เสียเปรียบเลย
ใช่
อืมเสียเปรียบ่ไงเออใช่
ใช
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้โห
หนึ่งรุมสองไม่ได้เลย
<laughs>
อืม <chuckles> ไม่ไหวว่ะโทก้อนพอก่อน
โอ้ แล้วเล่นปืนอะไรอะ ซองก็อัพไม่ได้อะ
รูดไง
เออใครสร้างห้องเนี่ย
เลิกรูด โอ้โหอย่าให้รู้เลยนะ
เอา
โอ้ย
ว้า
เอาโดนซะบ้างเอา
ม้วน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  <chuckles>
โอ้
น้องกูน้องกู
เอา
เอ้า
ยิงลอดขาหรือเปล่า
ดูเขาทำ ดูชีวิต
ทิ้งไว้อยู่แล้วเราคือความหวังของหมู่บ้าน
ถูก
พี่ถิงเอาอย่าไปยอมดิโทก้อนสองอันรออะไร
เออ เอออย่า
ถูก
ให้ติดผิดหวังทิ้ง
เนี่ยเดี๋ยววิ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปกับหนู
ไหวทิ้งไหวทิ้งไหว
ข้างบนข้างบนโดดโดดเออ
อืมจะไปกลัวอย่าไปกลัวให้คิดซะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นแฟนเราแล้วไปมีชู้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้โห
อืม
เออ
พี่ถิงก็บอกเขาไปว่าปกติทำเอง
อะอะ โอ้โห
โอ้โห
ถึงว่าโดนยิงไม่พักเลย
หา ไม่เคยทำนะคะเป็นคนดี
ตลกลุง
อืม
โอ้ยแล้วเขาจะหนีไปไหนอะ
นี่นี่ไง
ใครอ่ะ
ระวังนะทิ้งระวังนะ อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยนักเคยภาษา
เอาดิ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 
ไปไหนแล้ววะเอ้า
เขาชอบยิงทะลุ
พี่ใจเย็น จริงเขาชอบวิ่งทะลุ
เขาจะปีนรั้วมาหาแล้วนะ
มาดิมาหาเลย
รู้ได้ไง
มาแล้วมาของแท้
รู้ได้ไง
นั่นไงมาแล้วมาแล้วหนีด้วย
โอ้ย อุ้ย
เอา
ตีน
บอกให้
เอาเอาทิ้งทิ้งทิ้งระวังทิ้ง
โพ
อันนี้โผล่ทั้งตัวเลยไม่ใช่แค่เท้าแล้ว
<laughs>
อย่าพึ่งดิวะ
เอาดิเอาดิเออ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เออ
เอ้ยโอ้โห
อุ้ยปืนไม่ลั่น ผิดที่ใครผิดที่น้องโฟกัส
ทำไมเราให้เขาลุมเราวะพี่ขอถามหน่อยเถอะ
ทำไมมึงดาวก่อนกูถามมึงหน่อยเถอะ
รู้ค่ะ โอ้โหหนูยังเกมเดียว อย่าพูดไปละ <chuckles>
ถูกแหม กูสอง กูแค่สองเกมเหอะมากกว่าแค่เกมเดียว
<chuckles> ตานี้วอร์ม
ฮะ ยังไม่เลิกวอร์มกันอีกเหรอแต่ถ้าเล่นโหดขนาดนี้ก็คือแบบ
ยัง
เออต้องกลับไปแข่งละ
นะ
เข้าแข่งได้ไหมอย่างงี้เข้าแข่งได้ไหม
ถูก เข้าได้เอาออกเลยไอ้ติดออกไป
ฮะ เท้าขึ้นเท้าขึ้น
หน้าเราแล้วไง
พี่ถิง เอาดิเอาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดันมามาใบให้หน่อย
น้อง น้องเขาบอกพี่ว่าเขาเล่น
ใบอะไรใบยังไม่ขึ้นเลย
มา เขาเล่นมา 7 วันละ
เมื่อไหร่ขึ้น
เล่นฮะเล่นมากี่วันนะ
เล่นมา 7 วัน
อื้อหือ
7 วันเล่นขนาดนี้
พอเลยเลิกเล่นเราอะ
เห็นมีคนถามเข้ามาว่าผมใช้ถุงนิ้วอะไรนะฮะในการแข่งขันก็คือถุงนิ้วคู่นี้เลยนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมซื้อคู่ที่แพงมากๆคู่หนึ่ง200 กว่าบาทอันนี้ไม่ใช่ของผมนะเดี๋ยวทุกคนบอกว่าเอ้ยพี่ของพี่หรือเปล่าคู่เดียวนะ239แต่ว่าผ้าเขาดีผ้าเขาหนามากตัวเนี้ยนะครับแต่ว่า พี่แม่งไม่ไหวแต่ว่าตอนนั้นช่วงนั้นมีเงินก็เลยซื้อแบบซื้อมา10คู่เลย10คู่ก็ 2,000 กว่าบาทนะครับผมทุกวันนี้ไปเจอรุ่นใหม่รุ่นแบบนี้บางกว่าแต่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้หนาเท่าเขาแต่ว่าทัดดีดีเหมือนกันเลยดีมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็ใต้คลิปลิงก์ใต้คลิปได้หรือว่าใน TikTok ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือตัวผ้ามันจะเป็นแบบผ้าใยเงินเหมือนกันเลยนะครับต่างแค่ด้านหลัง ด้านหลังตัวที่ผมใช้200กว่าบาทเนี่ยมันเย็บค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ใส่แน่น แล้วดูทุกคนเห็นปะมันมีเหมือนซีลกันมาให้ด้วยนะครับผม ก็คือถ้าไม่ได้ใช้เก็บไว้ได้นานมากๆนะครับแล้วก็ถ้าใช้แบบเล่นทุกวันเลยนะ พี่บอกเลยประมาณ 2-3 เดือนอะ ถึงได้เปลี่ยนใหม่อะ เนี่ยอันนี้พี่ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าคือก็ใช้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นก็คือแบบประมาณสัปดาห์นึงเล่น 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือใช้ได้นะครับใช้ได้ทัดดีนะครับ พี่ก็ไม่อยากจะโม้ <laughs> ลองอ่านคอมเมนต์ดูนะครับมันใช้ดีจริงๆนะครับแล้วราคาไม่ได้แพงด้วยราคานี้ไม่ถึง200นะ มันมีช่วงโปรโมชั่นหรือช่วงลดก็อยู่ที่89 99นี่แหละประมาณนี้ไม่เกิน129ประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถลองสั่งไปลองได้นะครับผมจริงๆคู่นี้ ไปถึง World Series มาแล้วก็คือใช้แข่งระดับโลกมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ทางทีมงานของไม่ใช่ของไทยนะเป็นทีมงานของ global ระดับโลกเลยก็คือเขาอนุญาตให้ใช้ถุงนิ้วนะครับจริงๆมันแบบไหนก็ได้แต่ที่พี่ลองมาแบบธรรมดาทั่วไปก็เป็นคู่แบบ คู่ละ2บาท3บาทคู่ละ5บาทแบบนั้นนะเวลาทัดอ่ะทุกคนความต่างกับตัวผ้าใยเงินนะเวลาทัดตัวนั้นอ่ะ มันเวลากด10ครั้งกระโดด10ครั้งอ่ะมันอาจจะกระโดดให้เราแค่7ครั้ง8ครั้งอาจจะแบบมีว่าวไป2ครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นผ้าใยเงินเนี่ย ไม่มีว่าวเลยกดกระโดด10ครั้งกดลากก็คือลากตามที่เราดั่งใจเลยนะครับผมกระโดด10ครั้งก็คือกระโดด10ครั้งนะครับไม่มี อันนี้ก็คือข้อดีของผ้าใยเงินนะครับผมก็แนะนำนะใครที่ยังไม่มีถุงนิ้วนะครับก็ลองได้นะครับคู่หนึ่งมันใช้ได้นานถามว่าแพงไหมมันแพงถ้ามันหาร3เดือนอ่ะสมมติคู่ละ100เนี่ยหาร3เดือนก็ตกเดือนละ30บาทเองนะครับผมก็ ใช้ได้คุ้มนะครับผมมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปได้หรือว่ากดที่ตะกร้า TikTok ได้เลยนะครับ
เออ
บนบ้านบนบ้านพี่ถิง
ลบ โอ้โห
บนบ้านโดด
เขามี
อันนี้
แล้วหลังคาบ้าน
เชื้อลิงอยู่
อ่ะ ฮะ
หลังคาบ้านกลางหลังคาบ้านกลาง
คือไปไหนอะ
คือลอยไปไหน เอามันลอยไปไหน
โอ้ กูว่าเขาโกงว่ะเขาขึ้นบ้านอะ
เขาโดดลงมาแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอะ
โอ้โห
หลังคาบ้านต่อไป โดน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บมาก
พี่ทีพี่ทีเข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้าน
เออเออเออจะพยายาม
ไปเข้าหลังดิ
โอ้ยเขาเจ็บมากต้องเล่นแล้ว เลือดเขาไม่เต็ม
ไหนอะอยู่ไหนอะติดมึงโกหกกู
เต็มแล้วโอ้โหอยู่
มันเพิ่งโดดลงมาเหอะ
โอ้โหขังเพื่อนร่วมทีมอีกแล้ว
ไอ้ติดกูเลือดโลมากกูเลือ
สุดยอด
ดกูโลมากแป๊บนึงดิ
ขังเพื่อนร่วมทีมได้สุดยอด
อุ้ยไอ้ติด
ใจเย็นใจเย็น พี่ถิงใจเย็นพี่ถิง
เจ็บมากติด เจ็บมากติด
พี่ถิง
มันเจ็บ
โอ้โหขี้โกง
ติดมันเจ็บมากแล้วมานี่มานี่มานี่
ขี้โกง
เอา
ปิด ไม่ต้องมา
โอ้โห
คอยดูกูจะดูคนโดนปาดหัว
ฮะ
นั่นไงกูเอง
กูจอง
อยู่นี่อยู่นี่
หา โอ้ยไอ้ติด
นั่นไง กูว่าแล้ว
เอาอีกแล้วพี่ถิง
กูว่าแล้วมันเป็นจริงเปิดขวาเปิดขวา เฮ้ย เฮ้ย
ติดไปแล้ว
โดนไหมโดนไหม
โดนโดนไปแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหหนีไปไกลทำไมล่ะน้อง น้องโฟกัส
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
ลุมลุมต้องลุมละอยู่ที่โล่งนะต้องลุมละ
เออ
ต้องช่วยกันละทำมาหากิน
ถูก
โอ๊ยปีนหัว
เอา
ไอ้ติด
โดนปีนหัว
ไปไหนแล้ววะเอ้า ไอ้ติด
ปวดสมองว่ะ
ตะกี้พี่ยิงเจ็บมากสาบาน
ถิงว่าถิงอ่ะพี่ถามตรง ถิงว่าใช่ ผู้หญิงเล่นไหม
หนูว่าไม่ใช่ หนูว่าเป็น
พี่ทิ้งคิดคู่
ใครสักคน
คิดคู่ลูดตูด
โอ้ย เอาเลย
เอาดิเอา
มันไม่ไหวแล้วนะพี่ทิ้งมาเร็ว
มา พี่ต้องแบบซื้อโปรให้เขาเล่นแน่ๆเขาอยู่ตรงกลางไปไหนล่ะมาเร็วๆเนี่ย
เร็วๆดิ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มานี่ดิ ไม่ ไปอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
หน้าหนูนี่
อู้อย่าปล่อยให้โดนลุมอย่าปล่อยให้โดนลุม
อยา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 ติฮะ
เอ้าโห เออมันต้องอย่างนี้
ลูดแม่งหมดเลยเอามา
โอ้
เออมันต้องอย่างนี้
ดิมาดิ
เออมาดีดี
<laughs> รูดเลย จริงๆอะเอาไอ้
พอ
skill ใหม่มาเนี่ยมันต้องเล่น ปืนลูดนะ
รอ
เกาะแตกแน่ อีกแค่สี่เกมชนะสี่เกมติดต่อกันชนะเลย เราจะไม่อับอาย
เราต้องแก้ เราต้องแก้อีกตา
ถูก
เวกเตอร์
เขาพี่ซื้อ โอ้ยขวาขวาขวา
ขวาขวา ขังขังขัง
โอ้ย ติด ขังทำไมล่ะ
ขังขังเพื่อนร่วมทีม
เพื่ออะไร
บันไดบันไดหายหายไปแล้วหายไปแล้ว
โอ้
อยู่ซ้ายแล้วอยู่ซ้ายแล้ว
นู่นขึ้นมาฝั่งนู้นแล้ว
เก็บดรอปเก็บไอ้ดรอป
ไอ้ติด มาสิ
เขาขึ้นแล้วพี่ถิง
นี่ โกงทุกอนูบอกเลย
ข้างบนข้างล่าง ข้างบนข้างล่าง
อยู่ข้างบน
มาดู มามามา
โอ้ยใบไม่โดนเอ้าลงไปตั้งอะไร
บนหัวบนหัว อยู่บนหัวอยู่บนหัว
ไอ้ติ๊ด
มามารอปาด
แพ้ไม่ได้นะเกมสุดท้าย
ความแบบ
รอปาด
แล้วแพ้ไม่ได้นะ วางแผนกันดีๆนะ
จริง
โดนโดนโดน19โดน19
อุ๊ย
19มันน่าภูมิใจตรงไหนเนี่ย
ไอ้อย่างน้อยก็โดนเลย
เออ
แล้วไปไหนแล้ววะเขาเนี่ย
เดี๋ยวไปให้ เดี๋ยวไปให้กี้มาเล่น
โอ้ย เออเอาไอ้กี้มาเล่นเลยเนี่ย
ตึงเหรอคนนั้นตึงเหรอ
ตึง
ในทีมเราเนี่ยใครใครใคร
ห้องซ้ายห้องซ้าย
หน้าตาดีสุด
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องหนูแล้วป่ะพี่
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหมีโอ้ยด้วย
ทำไมพูดอย่างนี้ว่าติด
ต่อให้ต่อให้พี่ถี จะโดดแล้วมันจะโดดแล้ว
เอายังไง
มันจะโดดทำไมล่ะ
วินสุดท้าย วงมันอยู่ไหน
บนหัวบนหัว
สรุปอยู่บนไหน
บนหัวเรา โดดดิ
กำลังโดดจ้าน้อง มันอยู่บนหัว
ขอยาก่อน
มันมาแล้วติด ไอ้ติดมึงทำอย่างนี้กูตายได้นะน้อง
เอาสู้เขา
ใบแล้วติดมันใบแล้ว
เออจัดการ
มา มา
ดี
<chuckles>
ก็มาดิ
ปาดให้หมดปาดให้หมด
ก็ไม่เท่าไหร่เนาะฝั่งนู้นอ่ะ
จริง
เออต่อให้กันนี่
เออ เอ้ยก็ฟุกกระเจ๋
ต้องรูดมันต้องรูด
จริง โอ้ย
หัวแตกหัวแตกใจเย็น
ยัง
อืม
อยู่ไหนไม่รู้แหละแต่เปิดหมดตอนเนี้ยอ้าว
เสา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 ซ้าย
ถิงต้องวัดหัวเขาละจริงๆกู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาต้องวัดหัวเขาละ
โดนนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ก็โดน เดี๋ยวเบี่ยงเบนความสนใจ ยิงได้ไงล่ะ เอามันปิดกูติด ติด
อืม
กระโดดลงมาดิกระโดดลงมา
โดดได้ที่ไหนล่ะ
ตรงกลางก็ได้โดดลงมา มันปาดมันปาดมันปาด
ใบใบใบติดติดใบแล้ว
ไม่ไม่มีแดนแล้ว
มา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เขาออกซ้ายไปแล้ว
เอาไปหลังบ้านเล่า ไปทำไมล่ะน้อง
ดักซ้าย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 
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ปล่อยอีกปล่อยอีก เอาดิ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 ใบใบอีก
อุ้ยติด โอ้ เอาดิ รีให้หมด อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
เฮ้ยปิดกันขี้โกง หลังหลัง
เอา
ออกดีติดออกดี
เอา
ไปเลยออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเลย
โอ้ยอยู่ไหนอะเอาน้องเอาเอาเอา สามนัดสามนัดติด
เข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้วออกมาอย่าตามไปมันเป็นแผน
ตาย
เออ <chuckles>
เฮ
จะไปกลัวอะไรวะ
้ย อีกสองวินอีกสองวิน
นี่
สรุป
จริงๆให้หกวินก็แค่แบบให้เขาแบบ เออดีใจว่าเออกูชนะ2-1อ่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหม
นี่
ถูก
เออให้เขาแบบดีใจไปก่อน
มันเป็นอย่างนั้น
ใช
มัน่ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เอ้าเราวางแผนร่วมกันแล้วทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เออมันเป็นแผนมันเป็นแผน <chuckles>
เออ
เอาอะหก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 
แน่นางปล่อยโดนหัวแตก
เฮ้ย <laughs>
ฝั่งนู้นแพ้ทางเวกเตอร์เนี่ยฝั่งนู้นอะ
โอ้หนูวางเวกเตอร์นานละ
ขวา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 
อ๋อเหรอ
ดูเอ้ยทำไมเขามีสองสามสี่ห้าตัวล่ะ
มันขยับมันขยับ
โอเค
ออกซ้ายไกลไปแล้ว
เอาใบไม่โดน
พี่ถิงมา พี่ถิงมาให้ไว
เอา
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยลุมลุม
ไปอีก เข้าหัวเข้าหัวพี่ถิง
เอาดิเอาดิดิ เอาไปข้างหลังนู้นละติดอย่าตาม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 
เข้าไปข้างในแล้ว มันเป็นแผนมันเป็นแผน
มันเป็นแผน <laughs>
<chuckles> โกงว่ะ
เอาไปนู่นทำไมล่ะ
อืมขวาขวาขวา โอ้โหตั้งไอ้วอ
อุ้ยติดกูตกติด
กับ รีบรีบรีบ รีบขึ้นรีบขึ้นไม่ตายโอ้ย
กูตายแน่ มันอยู่ไหนเอ้า
กูตายแทน
ไอ้ติด
ม้วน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 โอ้โห
โอ้ยติด
อยู่ข้างในนี้ โดนปาดครับโดนปาด บอกเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
โอ้ย
<chuckles>
เจ็บเจ็บ
เออเอาดิเอาดิเอาดิโอ้
ไอ้ติด โอ้ทำไมรีบตายวะ
เพื่อนร่วมทีมตก
โอ้โห โอ้ย
เอาไม่เอาไม่ต่อให้ก่อน
เอาไป พี่พี่ พี่ถาม <coughs> ทิ้งตรงว่าคิดว่าเป็นผู้หญิงไหมคนนี้
อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ติดติดื
ม
ไม่ใช่
ติดว่าใช่ไหม
ไม่เชื่อละไม่เชื่อละไม่ใช่ละ
จริงจริงผู้หญิงจริงเดี๋ยวพี่เอาเข้าดิสมาให้ดู
แล้ว
นี่นี่พี่ตามมาเดี๋ยวน้องเข้ามา
แกล้ง
รออะไรล่ะ
เดี๋ยวน้องเข้ามา เดี๋ยวน้องเข้ามาเดี๋ยวให้ฟังเสียงเลย
เนี่ยพี่ ถ้าเป็นผู้หญิงนะพี่ไม่ต้องเอาไปหรอกให้ลูกหนูดีกว่า <chuckles>
นี่ นี่มาแล้วมาแล้วน้องโฟกัสมาแล้วน้องโฟกัสหวัดดีหน่อยแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ฮะ
เสียงแปลกๆ
พี่ถิงพูดดิหวัดดีพี่ถิงพี่ถิงหวัดดีดิ
<laughs>
<laughs>
เอาคุยกันได้เนี่ยถามได้อยากถามอะไรน้องอายุเท่าไหร่ลองถามดูได้นะ
ชื่อ น้องโฟกัสอายุเท่าไหร่คะ
พี่ถิงหวัดดีดิ
อายุ17 ค่ะ
โอ้โห น้องเสียงใหญ่นะคะเนี่ยอายุเท่าไหร่
อืมตัวตลก
อายุ17เหรอ น้องโฟกัสมีหนวดไหมครับ
น้องโฟ น้องโฟกัสเปลี่ยนไป
ไม่มีค่ะ
อืม โฟกัสเปลี่ยนไป
<laughs> ผู้หญิงจริงเห็นไหมไม่เชื่อพี่
อ๋อ
ดูยังไงก็ผู้หญิง
หญิงแท้ร้อยเปอร์
จริงเหรอ
จริงเอาเดี๋ยวก็ลองคุยดูสิ
เออหญิงแท้พี่ก็โอ้โห
เออ
โอ้โห
อย่าไปสงสัยอะไรบ้างเลย
เออ
สงสัยเถอะนิดนึงนะ
<laughs> เอาโฟกัสเล่นเล่นมากี่ปีแล้วครับ
เล่นมาประมาณ1 เดือนค่ะ
โอ้โห
หนึ่งเดือน
พี่เอ็กซ์
ฮะ
คำให้การมันไม่ตรงกับที่พี่พูดเมื่อกี้นะ
อ๋อไอ้ไม่ที่พี่พูดอะหยอกเล่นไง <laughs> เจ็ดคนบ้าอะไรจะเล่น7 วันแล้ว
โอ้โห
เขาไม่นัดกันมา
ตึงขนาดนี้
ไม่เอ้ยทำไมไม่นัดกันล่ะ
<laughs>
บางทีก็นัดโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผ่านไหมอย่างนี้ผ่านไหมผ่านไหมเอาเข้าแขนได้ไหม
โอ้โหให้ผ่านได้นะแต่อายุเท่าไหร่นะขออีกทีนึง
อายุ17ค่ะ
โอ้โห เสียงไงใช้ได้
ก็สงสัย
ติด เอาเสียงเขาเหมือนผู้หญิงไหม
เหมือนมากพี่
เหมือนแต่ใช่ใช่ไหมหรือไม่ใช่
ใช่เลยใช่เลย
อืม
ใช่แบบไม่ต้องสงสัย
อืม สงสัยนิดนึงนะ
โอเคก็ขอบคุณน้องถิงกับน้องติ๊ดมากนะครับวันนี้มาช่วยพี่ทำคอนเทนต์
โอเคค รับ
test clan ก็เดี๋ยว ให้น้องโฟกัสเขา ย้าย clan เออ อันนี้คือเอาเข้ากลุ่มผู้หญิงล้วนเลยนะปกติไม่รับผู้ชายใช่ไหม
ถูก
โอเคเดี๋ยวน้องโฟกัสส่ง
โอ้เออเออปกติเวลาผู้ชาย
Facebook ดึงเข้ากลุ่ม สาขาผู้หญิงได้เลยนะเออ
โอเค
แต่ว่าโดนเมียกระทืบอะไรยังไง
แล้วก็เตะผู้หญิง
โดนเมียกระทืบอะไรยังไง
โอ้โห
ก็ไอ้ไม่ให้ใครพูดเมียอะไรอ่ะ ไม่ได้หลุดนะครับไปแล้วครับ
ฮะ อ๋อ
แล้วก็เตะผู้หญิงออก
ทำไมไม่นัดกันก่อน